จังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด และภาคีที่เกี่ยวข้อง จัดการเดินแบบการกุศลภายใต้ชื่อ สืบสานตำนานศิลป์ผ้าถิ่นไทยร้อยเอ็ด ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการใช้ผ้าไทยพื้นถิ่นของจังหวัดร้อยเอ็ด รวมทั้งเป็นการจัดหารายได้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ การจัดหาทุนเพื่อส่งเสริมการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และการช่วยเหลืองานการกุศลร่วมกับองค์กรต่างๆ ภายใต้ภารกิจของชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด การจัดงานในครั้งนี้เป็นการจัดการเดินแบบด้วยชุดผ้าไทยพื้นถิ่น ผ้าไหมลายสาเกต ผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายอัตลักษณ์ประจำอำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ด ชุดผ้าไทยสวยงามทุกรูปแบบ โดยผู้เดินแบบการกุศลประกอบด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมรองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด กอรมนจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด นายอำเภอทาง ยี่สิบ อำเภอ หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ คหบดี คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด ผู้บริหารองค์กรเอกชน และคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ โดยมีผู้เดินแบบการกุศลสองประเภท คือผู้เดินแบบกิตติมศักดิ์และผู้เดินแบบทั่วไป ในการเดินแบบการกุศลครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการร่วมกันส่งเสริมการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาของคนไทย ในการรณรงค์สวมใส่ผ้าไทยให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน รวมถึงการเป็นต้นแบบในการสวมใส่ผ้าไทย ที่สามารถสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างอาชีพ สร้างเศรษฐกิจฐานราก และส่งเสริมการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดร้อยเอ็ด